สวัสดีครับกับพวกผมกับการแคสเกมตอนนี้อยู่เกมที่มีชื่อว่า The Walking Dead ซีซั่นสอง ใน part ต่อของเรานะฮะ เอาล่ะ เราได้เจอบุคคลในตำนานอย่างเคนนี่ ซึ่งน่าจะตายใน episode ห้าแดนไม่ตายนะฮะ อ่ะเดี๋ยวนี่หว่า
Kenny and Sarita
เคนนี่และสริตานั้นจะอยู่ในนี้นะ อยู่เป็นอาทิตย์สัปดาห์แล้ว
obviously, so we have plenty of food.
เราตอนนี้เรายังมีอาหาร เราเชื่อว่าพลังงานยังมีให้ใช้ตลอดปีเลยล่ะ
We tend to keep most of the lights off
ถ้าเรายังมีไฟพวกนี้อยู่ก็กลางคืนเราก็ไม่ต้องกลัวการโจมตีแล้วล่ะ หลังจากที่เราเจอของมากมายนะนะ เราก็ใช้มันเอาให้ที่ประโยชน์ได้ คำอะไรล่ะ
Walter here's one smart some
วอเตอร์นั้นเป็นคนที่ฉลาดมากเลยนะ
can of beans too.
อืม
Well, <laughs> why don't you two
แล้วทำไมทุกคนไม่เอ่อวางของแล้วเข้ามาหน่อยล่ะ
Please, make yourselves at home.
เอาล่ะทำตัวเหมือนอยู่บ้านนะ เอาของไว้ตรงนั้นแหละ
The hell we will.
แล้วทำไมเราไม่ทำล่ะ
To my rifle. Thanks.
ฉันจะวางไว้นะขอบคุณ
Guests here. There's no need to worry.
Tell him to put his gun down then.
Kenny?
เคนนี่บอกว่าให้ฝั่งเราไปฝั่งเคนนี่เอาปืนลงนะฮะ
For these people, Clem?
มากับพวกนี้หรือเปล่าเคม
If you tell me they're good, then I'm Us. You were the one waving a gun around, man.
They're cool.
พวกเขาเจ๋งนะ
Dad, look!
พ่อหนูนั่นสิ
Christmas tree.
ต้นคริสต์มาสไม่ยังไม่ตอนนี้นะซาร่า
Isn't it great?
โอเคไหมน่ะ
It all in storage.
เรายังมีของอีกมากเลย นั่นเจ๋งมาก เคนนี่ถึงขั้นวางปืนเลยนะ อ่า นี่ เขาวางเราวาง วางซิเชิญ เอายัง ยังมองอ่ะวางสิลูก ก็ฝั่งต่างคนต่างไม่เชื่อใจนี่นะ อันนี้ก็พอเข้าใจอยู่
Good. If you
ดีมาก
follow me, I'll show
ถ้าตามมาเดี๋ยวบอกให้ว่าเราจะพวกเธอจะนอนได้ที่ไหน โอเคฮะ เราก็ ขอคุยกับเคนหนีหน่อย มานั่งกันเถอะ เอาจริงนะ ถ้าอยู่ที่นี่โดยที่ไม่มีปัญหาก็ดีดิ เอาจริงนะ ว้าว
Still wearing this dirty old thing.
ยังจะใส่เอ็มโมนี่อยู่นะฮะ สกปรกแล้วน่ะ
Expected to see Lee walk up next.
ก็เห็นลีออกไปแล้วก็นะ
We're like two peas in a pod.
ตัวติดกันอยากกะอะไร โอ้บ้าเอ้ย ฉันหมายถึง มันก็ไม่อยากจะให้คิดหรอกนะ รู้ไหม
I got him killed.
ฉันหนูฆ่าเขาว่าไงนะ
It was my fault.
นั่นเป็นความผิดหนูเอง
Don't say that.
จะพูดอย่างนั้นสิที่รัก ฉันรู้ว่ามันเป็นเรื่องจริง มันเป็น
Same as the rest of us.
อ่ามันยากที่จะตัดสิน ลีลีกับเรานี่น่ะแตกต่างกันนะ แต่ว่าลูกชายฉัน
He took care of him.
เขาแคร์ลูกฉันมาก นั่นแหละที่สิ่งเป็นสิ่งที่ฉันไม่ลืม
So,
งั้นก็
where'd you end up?
จบไปไงมาไงเนี่ย
I was with Christa
หนูมากับคริสตาและโอมีน
Omid.
โอมีนก็นะ เป็นมุกควายก็จบอนาถคริสตาก็ไปด้วยกันสักพักหนึ่ง
These guys caught us.
สุดท้ายก็โดนพวกไหนก็ไม่รู้แล้วก็หายไปเลย
Sounds like it ain't
ดูเหมือนว่าไม่ได้ง่ายสำหรับเธอเลยสินะ ขอโทษนะที่รัก
I wish I could have found you sooner. But everything's gonna be fine now.
อืม
Where have you been?
แล้วคินนี่ไปไหนมั่งก็
All over after Savannah.
หลังจากที่ซาเวน่านะ
Get out of there?
แล้วออกจากที่นั่นได้ยังไงอ่ะ
For some reason I tried
ก็มีบาง
to save that
ก็อยากจะอ่า
shepherd
ก็จะพยายามจะช่วยเจ้าเบนอ่ะ
Turned into a damn cluster.
ก่อนที่เขาจะตกไป
Couldn't help the kid, but I got out.
แต่ว่าถึงฉันจะช่วยเด็กคนนั้นไม่ได้ฉันหนีออกมาได้
I got lucky.
ดูเหมือนว่าฉันจะมีโชคน่ะ โคตรโชคดีเลยล่ะ
It's been a long time alone.
มันนานมาแล้วแหละ แต่มันก็นะ มันน่าจะมี ดี แอล ซี แยกของเคนนี่นะจริง
And then I met Sarita.
ๆฉันก็เจอสลิดาพระเจ้า
Gosh, it's great to have you back.
แต่ก็ดีใจมากที่ได้เธอมา
Clem, this is my girl.
Clem, นี่คืออ่า
She beautiful.
ที่รักฉันสลิต้า
Nice to meet you, Clementine.
Hey, Walt, where's Matthew?
และแมทธิวล่ะ
Still out there rooting around?
เขาน่าจะออกไปข้างนอกอยู่ใช่ไหม
Of course he is.
ใช่
Well, I'll start dinner.
ไม่เป็นไรเดี๋ยว
Right?
เริ่มกินข้าวได้เลย
If I steal your daughter for a secret mission?
ขอขอยืมตัวลูกสาวไปทำภารกิจลับๆเลยนะ
Do anything to help?
อยากให้ช่วยบ้างไหม
Use a hand outside.
ก็ข้างนอกน่ะ มี supply เยอะแยะเลย
Storm hits.
ก่อนที่ก่อนที่พายุจะมา
Clem, why don't you help Walt with dinner?
Clem. ทำไมไม่ช่วยวอลเตอร์ทำกับข้าวล่ะอ่ามาพูดก็ยัดภารกิจให้เด็กนะ สุดยอด วอลเตอร์ที่แปลว่าน้ำไหม ให้เขาเป็นไทย
In well enough?
Yeah.
คิดว่าโอเคยัง
Excellent.
เยี่ยมเลย
Prepare a little dinner?
ทำไมไม่ช่วยฉันเต็มตัวหน่อยล่ะ
So how do you know Kenny?
แล้วรู้จักเคนนี่ได้ยังไง
He and Sarita have been a huge help. Matthew and I barely knew what to do around here the first week.
Matthew, ก็เรื่องมันยาวนะครับ เรื่องมันยาวค่ะอืม
Connecting with people is so important.
ก็ติดต่อผู้คนมันก็สำคัญนะ ฉันไม่รู้จะทำไงเลยถ้าฉันไม่มีแมทธิว
Gosh, you remind me of my students.
อืมงั้นมันก็เป็นเด็กฉันนะ
What it's like growing up in the middle of all this.
ฉันอยากจะเชื่อเลยว่าถ้าเขาจะโตไปเป็นยังไง มันคงไม่ง่ายเลยสิ
Hasn't been easy.
I can imagine.
ฉันก็แค่ จินตนาการอะ
It's hard enough as an adult.
มันก็ยากพอนะสำหรับเด็กอย่างนั้นอะหรือผู้ใหญ่อย่างนั้นปะอะดูผู้ใหญ่อะดูวิดีโอ เอ วี
Almost done.
ก็ใกล้เสร็จแล้ว นะ
Could you do me the honor of tasting the first course, madam?
อะไรเนี่ย
What is this?
นี่มันคืออะไรเอ่ย
Le Walter's Surprise, an autumnal legume salad with a peach roux.
Re Water Supply
It's peaches and beans. That's all we got.
มีแต่ทัวร์นะฮะ
Huh.
ฮ่า
Striking resemblance.
<laughs> ไอที่มันหน้าเหมือนคาเมนไทย
Anyway, I'll take it from here.
เฮ้ยเดี๋ยวนะ
Mm-hmm.
Look around รถเจ็ด ไปเรื่อยๆใช่ไหม ตรงนี้อะที่ผมอ่าไม่ได้อะไรเนี่ย อันนี้ซีดี
Cousin Jared's concert, October
คาอันเจอคอนเสิร์ต
eighteenth, nineteen ninety-eight.
วันที่สิบสามตุลานะฮะ ใช่ไหม October ตุลา ใช้ได้ปะ ใช้ได้เหรอ ใช้ได้วะ บอกไม่น่าทำอะไรได้นะ อืม นี่เรามีโต๊ะอ่ะฮะ เราไม่เข้าไปคุยได้ไหม อ่ะเข้าไปคุยหน่อยก็ได้ อ่ะไม่ต้อง เราธรรมดาพอฮะ เราไม่ต้อง
Song you're having? Looking
เพลงอะไรล่ะน่ะ อืม
It's my favorite Christmas song. It's crazy.
มันบ้ามากเลยอ่ะทำไมต้องตามด้วยถึงที่นี่มันไกลมากเลยนะ
Be sure.
เราเชื่อใจเขาไม่ได้หรอก
It's been a week, man. We gotta be out of the woods.
มันเป็นสัปดาห์แล้ว นะ ตั้งแต่เราอยู่ในป่าน่ะ
Can't be sure. They might be tracking us.
เราก็ไม่ค่อยได้ใจเหมือนว่าพวกเขาตามมาอยู่
Tracking?
เปล่า
What do you think they are?
ใครอ่ะเหมือนพวกมันเป็นนินจาเหรอตามเรามาเนี่ยฮะ
Clem,
เคลม
Luke said you saw some people in the valley.
ลุกบอกว่า เห็นคนในป่า
People? Way down there.
ใครเป็นยัง
How?
ไง
She's got binoculars, genius.
Yeah, yeah.
ใช่ใช่
I saw a light.
เหมือนฉันจะเห็นแสงอ่ะ
Which way did they go?
แล้วพวกมันไปไหน
Back into the woods.
เข้าไปในป่าน่ะ
We cannot take any chances.
เราไม่มี โอกาสแล้วล่ะ
We leave at dawn.
เราต้อง รีบไป
But we're safe here for tonight, right?
แต่ว่าเราจะโอเคใช่ไหมในคืนนี้
Clementine, you talked to that man Walter, right?
คอมเมน ไทย เราไปคุยกับคนวอเตอร์แล้วยัง
What did he say?
แล้วเขาพูดว่าไง
You didn't tell him anything about us, did you?
ไม่ได้บอกอะไรมั้งใช่ ไหม
We have to be careful. They could be hiding something.
We mostly talked about Kenny.
ส่วนมากหนูจะคุยกับเคน นี่มากกว่า
Kenny is the loud man with the beard?
เคนนี่เหรอ คนที่ตะโกนหน่อยนะ
Yeah, that's him.
ใช่นั่นเขาแหละ
Look, I don't care what that man said.
ฉันไม่รู้ว่าเขาเป็นใครนะ
Just stay in here.
หรือว่าพูดพูดยังไง แต่เรา อยู่ที่นี่ก่อน
Just talk to the rest of them. They trust you.
เอาล่ะ
See what you can find out.
ฉันเชื่อ ใจเธอนะ
I'm gonna go find Luke.
ฉันจะ หาทางออกได้ เดี๋ยวฉันจะไปหาลุกก่อน
Honey, I don't feel so good.
ที่รักเออฉันรู้สึกไม่ค่อยดีเลย
Like, what's wrong?
เป็นไงบ้างล่ะ
I just need something to drink.
ต้องการ
You got it.
อะไร มากินเอ้ย
I'll be right back.
มาดื่ม รีเบคก้า
Huh, I can't believe all this stuff.
Can believe all that stuff เช่แล้วทำไมคำไทย
Are you okay?
โอเคบ้างไหม
Just got a little dizzy.
ก็รู้สึกแย่นิดหน่อย
I can't even take care of myself.
ฉันดูแลตัวเองไม่ ค่อยได้ช่วงนี้
How am I supposed to raise a child?
แล้วจะเป็นยังไงกับ เด็กคนนี้ล่ะ
I mean, how can anyone now? Everything's so fucked up.
It's not gonna be easy.
ยังไงมันก็ไม่น่าจะง่ายนะนะ เดี๋ยวขอโทษนะ ยินเสียงกูขะไม่ต้องเป็นห่วงนะ ปรับไมค์เฉย
I know it's gonna be hard,
ฉันรู้ว่ามันจะยาก
but at the same time,
แต่ว่าในบางทางการ
I already feel a little less lonely
ฉันก็ต้องเริ่ม แน่ใจเหมือนกันนะว่าเธอเริ่ม
because I know that no matter what happens,
เป็นแม่แล้วไม่ว่าจะเกิดอะไรเกิด ขึ้น
I get to meet someone new.
แต่อย่างนั้นก็ต้องมีคนใหม่เข้ามาในกลุ่มเราแล้วนะ
She's kicking.
เขากำลังเตะอยู่
You wanna listen?
อยากฟังมั้งไหม
That food smells good, huh?
Can I?
ขอหน่อยนะ เด็กเตะอยู่เออ
She's gonna be a runner.
สงสัยอยากจะเป็นนักวิ่ง
It's not his.
Why are you telling me this?
แล้วยังมันต้องบอกหนูด้วย ล่ะ
I trust you.
ฉันเชื่อใจเธอ น่ะ
For some reason.
เพราะเออเป็นบางอย่างแหละ
I can tell you've kept a few secrets.
ฉันก็บอกได้แค่ความลับบางอย่าง แหละ
Albert finds out, he'll kill me.
มีกำลังมี คนกำลังมาตามฆ่าเรา
I don't know what to do.
ฉันไม่รู้ต้องทำยังไง
I can't believe I'm asking a little girl for advice.
ฉันไม่อยาก จะ บอกเลยว่า อืม
But I guess nothing's weird anymore.
I... I wouldn't say anything.
พูดอะไรไม่ได้เลยนะฮะ สถานการณ์เกินไม่เข้า
There's my man.
You all right, baby?
I'm fine, you big dope.
Just need to get some food in you.
อืม
Thanks for staying with her, Clem.
ขอบคุณที่อยู่กับเขานะเคม
Can you go ask that Walter guy when we're going to...
ขอ ถามหน่อยว่าโบเตอร์นี่มันให้เรากินบ้างไหม
I love you, silly bear.
ไม่ชนแหละ
I hate it when you call me that.
I know, but I mean it.
I love you too. You get some rest now.
เรามีไฟใช่ไหม แต่เราทำอะไรได้ตอนนี้ เอาของมาใส่ให้เหรอ ไม่เอาเนอะ เรา เราเน้นเกมเร็วอยู่แล้ว งั้นวิ่งเลย นี่อะไรเนี่ย